มีคำถามว่าคนที่ตายไปแล้วเกิดในทุคติมีจำนวนมากเท่ากับขนโค เกิดในสุคติคือเกิดเป็นมนุษย์และเกิดเป็นเทวดาในโลกสวรรค์นั้นมีจำนวนเท่ากับเขาโคมีความหมายว่าอย่างไร มีความหมายเป็นการเปรียบเทียบให้เข้าใจว่า ผู้ที่ไปเกิดในสุคติคือเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นเทวดานั้นมีจำนวนน้อย ไปเกิดในอบายภูมิ ที่เรียกว่าทุคติคือที่ไปไม่ดีนั้นมีจำนวนมากกว่า คือไปเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายนั้นจำนวนเท่ากับขนโคเพราะว่าโคตัวหนึ่งนั้นจะมีเขาแค่สองเขาเท่านั้นส่วนขนของโคนั้นมีจำนวนมากมายหลายเท่าเป็นสิ่งที่กระตุ้นเตือนให้ไม่เกิดความประมาทในการดำรงชีวิตหรือในการอบรมเจริญกุศลมีประการต่างๆในชีวิตประจำวัน เพราะถ้าเกิดความประมาทแล้วก็จะทำให้มัวเมากระทำในสิ่งที่เป็นอกุศลกระทำในสิ่งที่เป็นไปตามกิเลสตามความต้องการของตัวเอง กระทำทุจริตเพื่อให้ได้มาซึ่งลาภยศสุขสรรเสริญที่เข้าใจว่าเป็นของเที่ยงเป็นของยั่งยืน เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความสุขในชีวิตประจำวัน นำมาซึ่งความสุขแก่ตัวเองและครอบครัว แต่ผลที่ได้รับจากการกระทำทุจริตหรือผลที่ได้รับจากอกุศลกรรมที่กระทำนั้น ย่อมมีผลมากมายทำให้เกิดในอบาย คือเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรตและอสุรกาย ซึ่งไม่มีใครช่วยเหลือเราได้ไม่มีใครสามารถที่จะรับผิดชอบแทนเราได้ ไม่มีใครที่จะไปเกิดในอบายกับเราด้วย มีแต่เราเท่านั้นที่จะไปเกิดในอบาย เพราะผลของอกุศลกรรมที่ตนกระทำไว้ ถ้าการดำเนินชีวิตในปัจจุบันนั้นเป็นไปตามอำนาจของความติดข้องต้องการคือความโลภ แสวงหาทรัพย์ด้วยสุจริตบ้างด้วยทุจริตบ้าง ลืมไปว่าอยู่ในโลกนี้เพียงชั่วคราวอยู่ในโลกนี้เพียงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น ลืมไปว่าการเวลาผ่านไปทุกวินาทีทุกขณะจิต ผ่านไปทุกคืนทุกวันชีวิตก็สั้นลงทุกทีทุกทีการอยู่ในโลกนี้นั้นก็น้อยลงทุกทีทุกทีและจะจากโลกนี้ไปในที่สุด เมื่อจากโลกนี้ไปแล้วก็ทิ้งสมบัติที่รักมากที่สุดคือร่างกายนี้ไว้บนโลกนี้ และทิ้งทรัพย์สมบัติทั้งหลายบรรดาที่มีนั้นจะมากก็ตามจะน้อยก็ตามไว้ในโลกนี้ทั้งหมดเพราะทรัพย์เหล่านั้นเกิดขึ้นในโลกนี้ก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ ไม่มีใครสามารถนำเอาสมบัติคือร่างกายของเรานี้ไปสู่โลกหน้าได้ ไม่มีใครสามารถนำเอาทรัพย์สมบัติที่มีอยู่นั้นไปสู่โลกหน้าได้ ส่วนผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็พากันมานำเอาทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ด้วยความยากลำบาก หามาได้ด้วยสุจริตบ้างทุจริตบ้าง หามาได้ด้วยการยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา สมบัติที่เกี่ยวเนื่องด้วยความเป็นเรา เกี่ยวเนื่องด้วยความเป็นตัวตนของเรานี้ไปใช้สอย ส่วนตัวเราผู้ละโลกนี้ไปแล้ว ไปเกิดในทุคตินั้นย่อมอยู่เป็นทุกข์ อยู่เป็นทุกข์เพราะการเกิดในอบายนั้นหาความสุขความเจริญไม่ได้ อยู่ด้วยผลของอกุศลกรรมที่กระทำไว้ในชาตินี้ และในอบายภูมินั้นก็ไม่มีการทำมาค้าขาย ไม่มีการแลกเปลี่ยนสิ่งใด ไม่มีการทำไร่ไถนา ไม่มีการเลี้ยงชีพโดยประการอื่น มีแต่ได้รับทุกขเวทนาที่เกิดจากผลของอกุศลกรรมที่ตนกระทำไว้แล้วทั้งสิ้น มีตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังต่อไปนี้
อรรถกถา ขุททกนิกาย เปตวัตถุมหาวรรคที่สี่ โภคะสังหระเปตวัตถุ เรื่อง นางโภคะสังหระเปรตนี้มีคำเริ่มต้นว่า มยังโภเคสังหลิมหาดังนี้ เรื่องนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ได้ยินว่าเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในพระเวฬุวันมหาวิหาร หญิงสี่คนในกรุงราชคฤห์ทำการค้าขายด้วยเนยใส น้ำผึ้ง น้ำมันและข้าวเปลือกเป็นต้น ด้วยเครื่องนับโกงเป็นต้น รวบรวมโภคะเลี้ยงชีพโดยไม่แยบคาย เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก หญิงเหล่านั้นไปบังเกิดเป็นนางเปรต อยู่ที่หลังคูนอกเมือง ในเวลากลางคืน นางเปรตเหล่านั้นถูกความทุกข์เข้าครอบงำ ร้องบ่นเพ้อด้วยเสียงขลมน่าสะพรึงกลัว ด้วยคาถาว่า พวกเรารวบรวมโภคทรัพย์ไว้โดยชอบธรรมบ้าง โดยไม่ชอบธรรมบ้าง แต่คนอื่นๆ พากันใช้สอยโภคทรัพย์เหล่านั้น แต่พวกเรากลับมีส่วนแห่งทุกข์ มนุษย์ทั้งหลายฟังเสียงนั้นแล้ว กลัวสะดุ้งตกใจ เมื่อราตรีสว่าง ตรัสเตรียมมหาทานเพื่อภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน นิมนต์พระศาสดาและภิกษุสงฆ์ อังคาสด้วยขาธนียะและโภชนียะอันประณีต เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เสวยพระกยาหารเสร็จแล้ว นำพระหัตถ์ออกจากบาตรแล้ว จึงกราบทูลให้ทรงทราบถึงเรื่องนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า อุบาสกและอุบาสิกาทั้งหลาย เสียงนั้นไม่มีอันตรายอะไรแก่ท่านทั้งหลาย ส่วนเปรตทั้งสี่ตนนั้น ถูกความทุกข์ครอบงำ กล่าวถึงกรรมที่ตนทำชั่ว ร้องไห้เสียงร่ำไร พลางกล่าวคาถานี้ว่า พวกเรารวบรวมโภคทรัพย์ไว้โดยชอบธรรมบ้าง โดยไม่ชอบธรรมบ้าง คนอื่นๆ พากันใช้สอยโภคทรัพย์เหล่านั้น แต่พวกเรากลับเป็นผู้มีส่วนแห่งทุกข์ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าโภเค ได้แก่ อุปกรณ์พิเศษแห่งทรัพย์เครื่องปลื้มใจ มีผ้าและอาภรณ์เป็นต้น อันได้ชื่อว่าโภคะ เพราะอัตถะว่าเป็นของบุคคลพึงใช้สอย บทว่า สังหริมหา ความว่า ผู้มีจิตอันมลทิน คือความตระหนี่ครอบงำ รวบรวมไว้ไม่ให้อะไรอะไรแก่ใครๆ บทว่าสเมนะวิสเมนะจะ ได้แก่ โดยชอบธรรมและไม่ชอบธรรม อีกอย่างหนึ่ง ความว่า บัดนี้คนอื่นๆใช้สอยโภคะเหล่านั้นที่เรารวบรวม โดยไม่ชอบธรรม อันเป็นของเทียมกับความชอบธรรม บทว่ามะยัง ทุกขสะภาคีนี ความว่า ฝ่ายพวกเรา บัดนี้เป็นผู้มีส่วนแห่งทุกข์ใหญ่ อันนับเนื่องในกำเนิดเปรต คือเสวยทุกข์ใหญ่ เพราะตนไม่ได้ทำสุจริตอะไรอะไรไว้ และทำแต่ทุจริต พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคาถาที่นางเปรตนั้นกล่าวแล้วอย่างนี้ จึงตรัสประวัติของนางเปรตเหล่านั้น แล้วทรงกระทำเรื่องนั้นให้เป็นอัตถุปฏิเหตุแล้ว ทรงแสดงธรรมแก่บริษัทผู้ถึงพร้อมแล้ว ทรงประกาศสัจจะสูงสูงขึ้นไป ในเวลาจบสัจจะ ชนเป็นอันมากบรรลุโสดาปัตติผลเป็นต้นฉะนี้แล
มีอุปมาอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุ โดยทรงเปรียบเทียบให้เห็นจำนวนผู้ที่ไปเกิดในอบายมีจำนวนมากและเกิดในสุคติมีจำนวนน้อย โดยมีข้อความดังต่อไปนี้
ข้อความในสังยุตตนิกายมหาวารวรรค อัญญตรสูตร ว่าด้วยสัตว์ผู้เกิดมาในมนุษย์น้อย ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคทรงช้อนฝุ่นเล็กน้อย ไว้ในปลายพระนขาแล้ว ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมา แล้วตรัสถามว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ฝุ่นเล็กน้อยที่เราช้อนขึ้นไว้ในปลายเล็บกับแผ่นดินใหญ่นี้ไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แผ่นดินใหญ่นี้แลมากกว่า ฝุ่นเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคทรงช้อนไว้ในปลายพระนขา ย่อมไม่ถึงซึ่งการนับ การเปรียบเทียบ หรือแม้ส่วนเสี้ยว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์ที่กลับมาเกิดในหมู่มนุษย์มีน้อย โดยที่แท้ สัตว์ที่กลับมาเกิดนอกจากมนุษย์มีมากกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะไม่ได้เห็นอริยสัจสี่ อริยสัจสี่เป็นไฉน คือ ทุกขอริยสัจ สมุทัยอริยสัจ นิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธคามณีปฏิปทาอริยสัจ ดูกราภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัย นี้ทุกขนิโรธะ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา
จากข้อความในพระสูตรนี้จะเห็นได้ว่าผู้ที่มาเกิดเป็นมนุษย์นั้นมีจำนวนน้อยมากเท่ากับดินที่ติดในพระนาขาของพระพุทธเจ้าเท่านั้นส่วนผู้ที่จะไปเกิดในทุคติคือที่แปลเป็นทุกข์ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเกิดในอบายได้แก่เกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายนั้นมีจำนวนมาก จะรู้ได้อย่างไรว่าจะไปเกิดในอบายมากหรือเกิดในสุคติภูมิมาก ดูได้จากชีวิตประจำวันว่าในวันหนึ่งๆนั้น มีอกุศลมากกว่าหรือมีกุศลมากกว่า อกุศลเกิดมากหรือกุศลเกิดมาก ได้กระทำอกุศลกรรมมากหรือได้อบรมเจริญกุศลมีประการต่างๆมากมาย ในวันหนึ่งๆนั้นได้ให้ทานได้รักษาศีลหรืออบรมเจริญภาวนาได้แก่การอบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญามากน้อยเพียงใด ในหมวดของการให้ทานนั้น ทานก็ได้แก่การสละแบ่งปันสิ่งของที่ตนเองมีอยู่ให้เป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นหรือสัตว์อื่น หรือมีใจอนุโมทนายินดีชื่นชมในกุศลที่บุคคลอื่นกระทำแล้วหรือเปล่า หรือมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในการอุทิศส่วนกุศลที่ตนได้กระทำแล้วแก่บุคคลอื่นหรือสัตว์อื่นหรือเปล่า ในส่วนของศีลมีเจตนางดเว้นจากการกระทำทุจริตทั้งทางกายทางวาจาหรือเปล่า ได้ประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ควรอ่อนน้อมถ่อมตนหรือเปล่า มีน้ำใจได้ช่วยขวนขวายในกิจการของบุคคลอื่นให้ประสบผลสำเร็จหรือเปล่า ในส่วนของการอบรมเจริญภาวนาหรืออบรมเจริญปัญญานั้น ได้สนใจฟังพระธรรมได้พิจารณาไตร่ตรองพระธรรมที่ได้ฟังแล้วหรือเปล่า ได้สนทนาหรือแสดงความจริงให้เข้าใจถูกต้องตรงตามสภาพธรรมตรงตามความเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าได้อบรมเจริญกุศลมีประการต่างๆทั้งกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาและกุศลที่ไม่ประกอบไปด้วยปัญญา การอบรมเจริญกุศลมีประการต่างๆตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้เมื่ออบรมให้เกิดให้มีขึ้นให้เพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อยจนมีกำลัง เมื่อสิ้นสุดความเป็นบุคคลนี้ในภพนี้ชาตินี้คือจุติจิตเกิดขึ้นและดับไป ด้วยผลของกุศลคือกุศลวิบากจิต ก็จะทำให้ปฏิสนธิคือเกิดในสุคติภูมิคือเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นเทวดาใน6ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง แต่ถ้าในชีวิตประจำวันสั่งสมแต่อกุศลเต็มไปด้วยอกุศล การสะสมอกุศลทีละเล็กทีละน้อยนั้นในที่สุดก็มีกำลังกล้าจนสามารถกระทำทุจริตทั้งทางกายทุจริตและวจีทุจริตได้ เมื่อกระทำบ่อยๆเนืองๆก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดในอบายภูมิ คือเมื่อจุติจิตเกิดขึ้นสิ้นสุดความเป็นบุคคลนี้ปฏิสนธิด้วยอกุศลวิบากจิต ก็ทำให้ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกาย จะเห็นได้ว่าการที่จะเกิดในสุคติคือเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาใน6ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งนั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่งเพราะเป็นสิ่งที่ทวนกระแสของความอยากความต้องการ การอยากเกิดเป็นมนุษย์หรืออยากเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์6ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งนั้นใครๆก็อยากเกิดใครๆก็อยากได้ แต่ความอยากนั้นเป็นอกุศลเป็นโลภะ ใครๆไม่อาจที่จะสำเร็จได้ด้วยความอยากไม่อาจจะสำเร็จได้ด้วยโลภะ เพราะการให้ทานก็ดีเป็นการสละโลภะ การวิรัตงดเว้นหรือการรักษาศีลก็ดี การอบรมเจริญภาวนาด้วยความเห็นถูกความเข้าใจถูกด้วยการฟังธรรมการสนทนาธรรมการแสดงธรรม เป็นสิ่งที่ทวนกระแสความอยากความต้องการคือเป็นสิ่งที่ทวนกระแสของกิเลส โดยเฉพาะทวนกระแสของอวิชชาหรือทวนกระแสของโมหะคือทวนกระแสของความเป็นของของเราทวนกระแสของความเป็นเราทวนกระแสของความเป็นตัวตนของเรา ฉะนั้นการอบรมเจริญกุศลนั้นจึงเป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่ง เมื่อเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง การที่จะเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์6ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งนั้นก็ยากยิ่งเช่นเดียวกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ผู้ที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีหรือเกิดในสวรรค์6ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งก็ดีจึงเป็นสิ่งที่ยากยิ่งจึงเป็นสิ่งที่มีจำนวนน้อย ส่วนผู้ที่จะไปเกิดในอบายนั้นมีจำนวนมากกว่า จะเห็นได้ว่าการที่เราได้มีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้นั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐยิ่งเป็นโชคลาภอย่างยิ่ง เพราะการเกิดเป็นมนุษย์นี้เป็นอุดมมงคล เป็นโอกาสที่ดีกว่าการเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์6ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งซะอีก เพราะการเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์6ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งนั้นมีความเป็นอยู่ที่เป็นทิพย์ ประกอบไปด้วยอิทธารมณ์อารมณ์ที่น่าปรารถนาจึงเป็นเหตุทำให้เกิดความประมาทมัวเมา โอกาสที่จะให้ทานโอกาสที่จะวิรัตงดเว้นจากทุจริต โอกาสที่จะฟังพระธรรมสนทนาพระธรรมหรือแสดงพระธรรม จึงเป็นสิ่งที่ยากยิ่งเช่นเดียวกัน เพราะเทวดาเหล่านั้นจะไม่เห็นความทุกข์ ไม่ได้รับอนิถารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา จึงมีความสนุกสนานเพลิดเพลินในทิพยสมบัติของตนของตน แต่การได้เกิดเป็นมนุษย์นี้มีความสมบูรณ์พร้อมที่จะเจริญกุศลมีประการต่างๆมีโอกาสที่จะสละแบ่งปันคือให้ทาน มีโอกาสที่จะวิรัตงดเว้นคือรักษาศีล มีโอกาสที่อบรมเจริญภาวนาหรืออบรมเจริญปัญญาในการฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมสนทนาพระธรรมแสดงพระธรรม ซึ่งเป็นปัจจัยให้เกิดความเห็นที่ตรงที่ถูกต้องตามความเป็นจริงในสภาวธรรม มีโอกาสที่ได้ประสบทั้งอิทธารมณ์อารมณ์ที่น่าปรารถนาและอนิถารมณ์อารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา มีโอกาสที่จะได้พิจารณาเห็นความเกิดดับ มีโอกาสที่จะได้พิจารณาในสิ่งที่ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดว่าเกิดและดับอยู่ตลอดเวลา ได้เกิดความเข้าใจสภาพธรรมที่เกิดดับนั้นว่าเป็นของว่างเปล่าเหมือนอากาศเพราะเกิดแล้วดับแล้วไม่กลับมาอีก เพราะเกิดแล้วดับแล้วจึงแปรเปลี่ยนไปจากเดิมเพราะเกิดแล้วดับแล้วแปรเปลี่ยนไปจากเดิมนั้นจึงเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนที่ใครจะบังคับให้เที่ยงเป็นสุขอยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครที่จะบังคับให้ไม่แปรเปลี่ยนไป ไม่มีใครที่จะบังคับให้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจนั้นเป็นของของเราอยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครสามารถที่จะบังคับให้กายนี้ที่เกิดแล้วไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เพราะกายนี้ไม่ใช่ของของเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นตัวตนของเราเป็นอนัตตา การเกิดเป็นมนุษย์นี้จึงเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งที่สะดวกสบายในการอบรมเจริญกุศลถ้าหากว่าไม่ประมาท ถ้าหากว่าเห็นคุณค่าในการอบรมเจริญกุศลมีประการต่างๆถ้าเห็นว่าการอบรมเจริญกุศลมีประการต่างๆทั้งศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะพหุสัจจะจาคะปัญญา ซึ่งรวมลงในทานศีลและภาวนา เมื่ออบรมเจริญแล้วก็เป็นอริยทรัพย์ที่สะสมที่จิตในขณะนั้นและในขณะต่อๆไป เป็นทรัพย์ที่ประเสริฐที่ติดตามไปในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อในทุกภพทุกชาติ เป็นสิ่งที่ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ไม่มีใครสามารถที่จะทำลายอริยทรัพย์นั้นได้ เป็นเหตุให้ได้รับประโยชน์ทั้งประโยชน์ในโลกนี้ ประโยชน์ในโลกหน้า และประโยชน์สูงสุดคือดับทุกข์ในวัฏฏะได้แก่บรรลุพระนิพพานได้ในที่สุด